ภัยออนไลน์กันบ้างนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่า SMS ที่เหมือนกับส่งมานะครับให้เรากดลิงก์ต่างๆ แล้วก็ดูดเงินเนี่ยมันมาจากไหนนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมลองไปดูรถคันนี้กัน มันมาจากรถที่เขาติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้แหละครับ เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับกุมตัวนะครับนะคนร้ายที่เขาเนี่ยใช้รถขับตระเวนไปย่านกลางเมือง คือดูจากภายนอกก็เป็นรถธรรมดานะครับ ทะเบียนไทยนะแล้วก็ไม่ติดฟิล์มกรองแสงนะครับนะแล้วก็แต่แปลกตรงที่ขับรถแช่เป็นเวลานานด้วยความเร็วที่คงที่ครับนะทีนี้ทาง รถคันนี้จะใช้วิธีเหมือนกับปล่อยสัญญาณนะครับส่ง SMS ปลอม พร้อมกับแนบลิงก์หลอกดูดเงินออกจากบัญชี ก็เลยต้องค่อยๆขับใช่ไหมเพื่อให้สัญญาณมันครอบคลุม แล้วจะไปแถวเอกมัยเพชรบุรีตัดใหม่อโศกดินแดงอะไรแบบนี้นะครับก็ย่านกลางเมืองเลย ซึ่งเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับมาจากเจ้าของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ พบความผิดปกตินะครับแจ้งทางตำรวจให้เข้าจับกุมตัว ก็ไปเจอนายโดยองคิมอายุสามสิบห้าเป็นคนเกาหลีใต้นะครับเป็นคนขับรถคันนี้ ตอนแรกก็พยายามจะหนีนะครับแต่ก็เจ้าหน้าที่คุมตัวไว้ได้ จากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าได้รับการติดต่อจากเพื่อนชาวจีนระหว่างมาท่องเที่ยวในไทย ว่าจ้างให้ขับรถตระเวนส่งข้อความแลกกับเงินประมาณ หนึ่งแสนวอนหรือว่าสักประมาณ สองพัน กว่าบาท ลองไปฟังเสียงตอนที่ตำรวจซักถามกันนะครับ
준다는 게 말이 된다고 생각하십니까?
เออ ไม่สงสัยบ้างเลยเหรอ
เขาก็รับเงินค่าจ้างนะคะ รับเป็นล่วงหน้าก่อน ก็เลยเขาคิดว่าอ๋อโอเคนะมันได้เงินด้วยแล้วก็เที่ยวด้วย
ได้เงินดีได้เท่าไหร่เขาจ่ายเป็นเงินอะไร
เขาจ้างเป็นวันละหนึ่งแสนวอน
จ่ายเป็นแล้วเขาโอนเข้าให้เป็นเงินวอนเลยเหรอ
ต่อวันนะคะ แล้วก็โอนเป็นยู เอส ดี ที นะคะ
อ่าเป็น ยู เอส ดี ที ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ตัวนะครับยังบอกอีกบอกว่าที่ผ่านมาก็รับงานแบบนี้มาแล้วสามครั้งนะครับขับรถวนทั่วเมืองเลยแล้วก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะผิดกฎหมายครับแต่ว่ามันผิดกฎหมายนะครับตำรวจก็แจ้งข้อหาตามพรบโทรคมนาคมพรบศุลกากรแล้วก็อ้างยี่ซ่องโจรแล้วเดี๋ยวจะขยายผลต่อไปนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ